ที่ผมgaz0k นะครับทุกคนเห็นน้ำยา Instant Luck ของผมไหมครับว่าขั้น 3 เนี่ยมีถึง 50 กว่าขวดเลยนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาถลุงมาให้หมดเลยทั้ง 50 ขวดดูนะครับผมว่า Huge เนี่ยจะมาสักตัวหรือเปล่านะครับอยากดูแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่องgaz0k แล้วเราไปดูกันเลยนะครับในคลิปนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นจากทาง UG Phone มาแนะนำนะครับผมก็คือเป็นโปรโมชั่นฮาโลวีนนะครับผมซึ่งโปรโมชั่นนี้นะครับผมจะมีส่วนลดให้ทุกคนนะครับผมในการเช่า UG Phone เนี่ยสูงสุดถึง 50% เลยนะครับผมโดยระยะเวลาของโปรโมชั่นนะครับก็อยู่ตั้งแต่วันที่ 21 ตุลานะครับผมจนถึงวันที่ 27 ตุลา 2024 นี้นะครับถ้าใครสงสัยนะครับผมว่า UG Phone คืออะไรนะครับ UG Phone เนี่ยเป็น Cloud Phone นะครับผมที่เพื่อนๆสามารถที่จะเช่ามือถือมาเครื่องหนึ่งนะครับผมแล้วก็มาเปิด AFK เกม Roblox ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมไม่ว่าเราจะแบบว่าปิดคอมไปแล้วปิดมือถือไปแล้วนะครับผมตัว UG Phone ที่เราเช่ามาเนี่ยก็ยัง AFK ออนไลน์หรือว่าทำงานต่อได้อย่างต่อเนื่องนะครับผม 24 ชั่วโมงไม่พักเลยนะครับผมจะช่วยเรื่องของแบบว่าประหยัดค่าไฟนะครับผมแล้วก็ลดการทำงานของเครื่องเรานะครับผมแทนที่เราเนี่ยจะใช้มือถือเราใช้คอมเราในการ AFK เนี่ยก็ใช้ Cloud Phone นะครับผมจะทำให้ลดการใช้ทรัพยากรของเครื่องเราไปได้เยอะเลยนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยไปออนไลน์ใน Cloud Phone นะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับผมเพียงแค่เราเนี่ยเข้ามาตรง UG Phone นะครับแล้วก็ไปตรงซื้อนะครับผมก็จะสังเกตว่าทุกแพ็กเกจเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น UVIP GVIP หรือ SVIP นะครับผมจะทำการลดราคาให้ทุกคนเนี่ยหมดเลยนะครับผมสูงสุดที่ 50% นะครับถือว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับคนที่อยากจะลองใช้หรือว่าจะซื้อเครื่องใหม่ในการ AFK เกมต่างๆนะครับวิธีการใช้งานนะครับผมก็ง่ายเช่นกันนะครับผมแค่เราเนี่ยเข้าไปตรง UG Phone นะครับผมที่เราเช่ามานะครับ แล้วก็โหลดโปรแกรมมา 2 ตัวนะครับผมในการ AFK Roblox นั้นนั่นก็คือ Roblox เลยนะครับก็สามารถเข้าไปตรง Game Center นะครับผมคลิกเข้าไปเลยนะครับแล้วก็พิมพ์หาว่า Roblox เลยก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ย Roblox เนี่ยจะอยู่ข้างหน้าแรกแล้วก็ทำการโหลดมาเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมจะเป็น Auto Click นะครับ Auto Click เนี่ยก็กดไปตรง Tool Center นะครับผมแล้วก็ search คำว่า Auto Click นะครับจริงๆพิมพ์คำว่า Auto ก็น่าจะเจอแล้วนะครับพิมพ์ไปว่า Auto Click ก็น่าจะเจอนะครับนี่นะครับผมจะมีทั้งหมดเนี่ย3แอปนะครับแต่ส่วนตัวผมใช้เป็นแอปตัวนี้นะครับผมจะเป็นแอปมือส้มมือเหลืองอันนี้นะครับผมอ่ะตามนี้เลยนะครับเมื่อเราโหลดมาแล้วนะครับผมก็เข้าโปรแกรม Auto Click นะครับผมแล้วก็เปิดทำงานพื้นหลังนะครับผมแล้วก็สามารถใช้งานได้ง่ายๆเลยนะครับโอเคนะครับผมซึ่งวิธีการ AFK นะครับผมสำหรับเกม Pets Go ในอัปเดต 1 หรือว่าอัปเดต Inferno นะครับส่วนตัวนะครับผมจะมา AFK ตรง Merchant ตรงนี้นะครับคือถ้าต้องการนะครับผมซื้อหมดทุกอย่างใน Merchant เนี่ยก็เอาปุ่มที่1นะครับผมวางตรงสินค้าที่ต้องการซื้อนะครับปุ่ม2นะครับกดตรงโอเคเมื่อเราเนี่ยกด Sold out แล้วนะครับอ่ะเมื่อแบบนี้นะครับผมเราก็ทำการไล่วางทุกปุ่มเลยนะครับปุ่ม3ก็วางตรงที่เราจะต้องการซื้อนะครับแล้วก็ปุ่ม4นะครับก็ทำการวางตรงที่แบบว่ากดโอเคของ Sold out นะครับ 1นะครับผมแล้วก็ปุ่มสุดท้ายนะครับจะเป็นปุ่ม
ที่หนึ่ง
กดโอเคของ Sold Out ตรงนี้นะครับ แค่นี้นะครับผมก็ทำการปล่อย AFK ไปได้ยาวๆเลยนะครับสำหรับเกม Pets Go มัน AFK ง่ายมากๆเลยนะครับ ส่วน delay นะครับผมแนะนำเป็นตั้ง 1-2 วิกำลังดีนะครับผม โอเคนะครับผมก่อนเข้าเนื้อหาคลิปอีกนิดนึงนะครับผมแนะนำร้านชานมหวานเย็นนะครับสำหรับใครที่อยากจะกด game pass แบบ Roblox นะครับผมรวมถึงมีบริการรับฟาร์มเกม Pets Go ด้วยนะครับผมแล้วก็จำหน่ายเพชรเกม Pets Go ด้วยนะครับผมก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับโอเคนะครับผมในคลิปนี้ก็อย่างที่ต้นคลิปให้ดูไปนะครับผมคือผมเนี่ยมีน้ำยา Instant Luck นะครับผมขั้น 3 เนี่ยจำนวนทั้งหมดเนี่ย54 ขวดนะครับ ซึ่งผมต้องขอไปทุกคนด้วยนะครับผมหนึ่งอย่างเลยคือผมหาไอตัว Blessing Dice Potion เนี่ยได้แค่นี้จริงๆนะครับ จริงๆเนี่ยผมอยากจะหาสัก 50 เหมือนกันนะครับผมแต่มันอยากเปิดแล้วนะครับผมเพราะงั้นเนี่ย มางั้นเราจะมาแบบว่าซัดกันในคลิปนี้ให้หมดเลยนะครับผมซึ่งเดี๋ยว 20 roll แรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการเปิดแบบไม่ใช้ Blessing Dice ก่อนนะครับผมจะดูดวงก่อนว่าแบบมันมาหรือเปล่านะครับผมซึ่งใน 29 roll สุดท้ายนะครับผมจะทำการกด Blessing Dice ให้ลูกเต๋าเราเป็นสีม่วงด้วยนะครับผมมาดูกันนะครับว่า Huge เนี่ยมันจะออกสักตัวหรือเปล่านะครับ โอเค อันดับแรกเราต้องทำการแบบว่ายัดพวก buff เนี่ยให้ครบทุกอย่างก่อนนะครับไหมอันดับแรกเลยคือกินไปหมดนะครับผมพวกผลไม้ shiny นะครับต่อมานะครับผมสิ่งที่เราต้องกดก็คือ เรื่องของ Luck นะครับผมแล้วก็ coin แล้วก็ item อ่ะจริงๆมีอะไรก็ยัดไปหมดเลยนะครับผมแล้วก็กด the cocktail ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็มาเราซัดก่อนนะครับผมก็คือ Golden Dice นะครับจริงๆเนี่ยกินไปดองไว้เลย50 ขวดนะครับแล้วก็ Rainbow 50 ขวดนะครับมาเรามาซัด20 roll แรกกันก่อนนะครับผมสลับ Instant Luck ขั้น 3 แบบไม่มี Blessing Dice นะครับหรือว่าไม่มีลูกเต๋าไฟนะครับมา 20 roll แรกนะครับผมเราไปซัดกันเลย go roll แรกขอดีๆได้ไหม120,000นะครับผมไป auto roll เลยนะครับผมแบบว่านั่งดูยาวๆเลยนะครับมา ตัวที่2นะครับผมโอ้โห100,000เหมือนกัน ขอแบบขยับไปสักแบบ 4-5 แสนอะไรอย่างงี้ได้ไหม โอ้72,000นะครับผมเฮ้ยค่อนข้างแย่ค่อนข้างแย่ มาครับ โอ้โฮตัวที่4นะครับผม1ใน400,000นะครับถือว่า แย่อยู่แหละเออขอแบบ1ในล้านขึ้นถือว่าโอเคนะครับ500,000นะครับผม Poseidon Corgi เฮ้ยขอหน่อยเอาหน่อยแบบ20 roll แรกนะครับผมอันนี้คือแบบไม่กด Blessing นะครับผม200,000นะครับผมโอ๊ย Fire Hot ม้าไฟ อ่ะต่อมานะครับเป็นตัวอะไรเอ่ย ต่อมาเป็น750,000นะครับผม Rich Cat เฮ้ยเกือบแตะล้านนะครับผมใน20 roll แรกเนี่ยผมขอแบบว่าแตะล้านสักตัว2ตัวนะครับ600,000 Balloon Cat นะครับ โอ้โฮขอแบบเกินล้านหน่อยได้ไหมแบบเกินล้านหน่อยให้มันสบายใจหน่อย โอ้60,000 ฮอตดอก My God ฮอตด็อกไม่ใช่ฮอตดอก อ่ะต่อมาครับผม400,000นะครับผม Frostbite Bear เฮ้ยจะไม่แตะล้านเลยเหรอหรือว่าแบบต้องพึ่งโชคแบบว่า Blessing เหรอ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยแอนิเมชันมาว่ะ ตัวอะไรวะ ตัวอะไร1 ใน 55 ล้าน Cow Monkey ชู พักก่อนเลยพักก่อนเลยพักก่อนเลยนี่นะครับผมได้ตัวนี้มานะครับผมตัวที่ 6,000 กว่านะครับผม Cow Monkey นะครับ แรปมัน 700,000 เลยนะครับผม 700,000 เพชรนะครับ oh my god แอนิเมชันครั้งแรกนะครับ เฮ้ยถือว่าน่ารักอยู่เฮ้ย Cow Monkey 55 ล้านนะครับผม oh my god เปิดไปประมาณ 12 ขวดนะครับผมมาเราต่อยาวๆอีก 8 รอบนะครับผมสลับ Instant Luck ปกติไม่กด Blessing นะครับมากๆนะครับ ของค่อนข้างดี โอเคบึ้มปกตินะไม่มีอะไรเยอะ
Oh shit.
มาต่อกันเลยนะครับผมสำหรับ Blessing Dice Potion นะครับผมกินไปเลยนะครับผมให้หมดเลยนะครับผมจะทำให้ลูกเต๋าของเรานะครับผมเป็นสีม่วงแบบที่เห็นในคลิปเลยนะครับผมจะทำการเพิ่มโอกาสได้คิวด้วยนะครับซึ่งผมจะเปิดแล้วก็ให้มัน auto roll ไปยาวๆเดี๋ยวเรามานั่งลุ้นพร้อมกันนะครับว่ามันจะได้ตัวอะไรที่มันมากกว่า55 ล้านของผมบ้างนะครับผมไปเลือกมาเลยนะครับ เปิด auto roll เลยนะครับผม10 ล้านนะครับผมอโกนี่มาครับผมจังหวะนี้ตัวแรกประเดิมได้ดีมากนะครับผมมาตัวต่อไป บึ้มโอ้ย 90,000 เอ้ยอันนี้ <laughs> อะไรเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไร อ่ะต่อไปครับผม 600,000 เฮ้ยขอแบบล้านขึ้นได้ไหมขอล้านขึ้นแบบแอนิเมชันอะไรเงี้ยได้ไหม อื้อฮือ 230,000 จริงๆผมหวังไว้ว่าอย่างน้อยเนี่ยแบบออกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ออกแบบ10 ล้านสัก 2-3 ตัว จริงๆก็หวัง100 ล้านแหละแต่มันน่าจะแบบสูงไปนะครับผม มาเราก็นั่งดูเรื่อยๆนะครับผมว่ามันจะออกตัวอะไรมาบ้างหรือเปล่านะครับ นี่มา 230,000 นะครับผมมาตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย 250,000 เฮ้ยขอแบบหลุดพ้นจากหลักแสนได้ไหมไปแบบหลักล้านบวกอะไรเงี้ยจะแบบโอเคมากนะครับ 670,000 นะครับผม Ninja Cat จริงๆตัวนี้น่ารักนะ โอเคต่อไปนะฮะ บึ้ม 170,000 นะครับผม เฮ้ยขอแบบ สูงๆหน่อยได้ไหมแบบกดแบบยับมากนะรอบเนี้ย 120,000 โอ้โฮเกลือจัดนะครับ ไปต่อไปนะครับ ฮะ1 ใน 40,000 มึงมาไงเนี่ย โอ้โคตรเกลือ 290,000 นะครับผมมังกร3หัวนะ ต่อไปครับ เฮ้ย 1,800,000 นะครับผมพินาต้านะครับผมแคท จริงๆหวัง10 ล้านขึ้นแหละเพราะว่ามันเปิดหลายอย่างมากนะครับ โอ้โฮ มาเดี๋ยวขอแบบหยุด auto ก่อนดูก่อนว่าเหลือเท่าไหร่ตอนนี้เหลือ15คลิกนะครับผมมาเรามาคลิกพร้อมกันดีกว่านะครับไป บึ้มโอ้โฮ 620,000 นะครับผม Cyberpunk Dog นะครับ Oh my god ต่อไปครับ 38,000เฮ้ย <chuckles> มึงอะไรเนี่ยมาจากไหน อ่ะต่อไปครับผม 68,000โอ้โหลั่นรอบเดียวเองเหรอแอนิเมชันรอบเดียวเองเหรอ นี่แบบดองมาแบบตั้งแต่ต้นอัปเดตเลยนะเว้ย 250,000 Snow Dragon อะไรวะเนี่ย ไปครับต่อ 120,000นะครับ Cyborg Panda ตอนนี้เหลือ10 roll สุดท้ายนะครับผมที่จะเป็นลูกเต๋าม่วงแบบนี้นะครับมาดูกันนะครับผมว่าจะมีตัวอะไรแบบลั่นๆอีกหรือเปล่านะครับไปครับผมเรื่อยๆเลย แต่ว่าเราดอง โอเคต่อเรื่อยๆเลยนะครับผมมาเหลือประมาณเฮ้ย โอ้โห 1,800,000 พิเนต้าอีกแล้วมึงมา2ตัวแล้วเนี่ย อีก6 roll นะครับผมที่เป็นลูกเต๋าม่วงแบบนี้นะครับ 340,000โอ้ย ไปครับผม2คลิกสุดท้ายนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไป เฮ้ย โอ้ย Fossil Dragon นะครับผม 3,330,000นะครับ333โอเคนะครับผมมาคลิปสุดท้ายนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ลูกเต๋าม่วง let's go โอ้โหน่าจะเกลือ เรียบร้อยครับผม Cyberpunk Cat นะครับ โอ้โหตอนนี้หมดเกลี้ยงแล้วนะครับผมสำหรับไอตัว <laughs> Blessing Dice นะครับจริงๆเนี่ยผมมีInstant Luck ขั้น3อยู่อีก4ขวดนะมาแล้วก็ใส่หมดเลยนะครับผมไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วนะครับไป โอเคครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมน่าจะดองยาวๆหลังจากนี้นะครับ มาอีก5คลิกนะครับผมแบบว่าไม่มี <laughs> Blessing นะแบบไปเลยไปยาวๆเลยกันนะครับผม5คลิกสุดท้ายนะครับว่าได้อะไรบ้าง 120,000นะครับผม Cyborg Panda ต่อมานะครับผมเป็นอะไรเอ่ย โอ้โห Cyborg Panda ตัวเดิมเลยนะครับ เฮ้ยอะไรเนี่ย ต่อมาครับผม 230,000นะครับผมมิวโลโอ้ย โอเคครับผมมา2โอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมฝาก UG Phone ไว้ด้วยนะครับผมโปรโมชั่นฮาโลวีนสามารถไปใช้บริการกันได้ที่ UG Phone เลยนะครับโอเคนะครับผมงั้นเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย